สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะฝนก็ได้มาถึงด่านเกวียนนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ หรือว่าโคราชบ้านเรานะคะ ซึ่งวันนี้ฝนต้องบอกว่าเรามาเจอกับอีกหนึ่งสาขานะคะ ที่เปิดขายมาเกือบ 10 ปีนะคะ และที่สำคัญค่ะยอดขายดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปบุกไปเซอร์ไพรส์ พี่เจ้าของร้านกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะ ไปเลยค่ะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นะคะ ที่นี่เลขที่สาขาที่เท่าไหร่นะคะ
996จ้ะ
996 996 นะคะ พิกัดร้านก็อยู่ที่ตลาดด่านเกวียนโคราชบ้านเรานี่เองนะคะ
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะฝนจะมาเปลี่ยนป้ายให้แปลงโฉมร้านให้ใหม่นะคะ
<laughs> จ้ะ ค่ะ
เดี๋ยวยังไงฝนจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ การเปลี่ยนป้ายนะคะ แปลงโฉมร้านแล้วก็เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะอะไรทำไมถึงขายดีขนาดนี้นะคะ ไปชมกันค่ะ ใช่ไหมคะ
แล้ว 10ประมาณ11 ปี
อ๋อใช่ใช่ เพราะฝนก็อยู่11 ปีแล้ว
ใหม่แล้วก็เราจะขายดีปัง
ใช่ค่ะ
ๆขายดีตลอดเพราะว่าของเราอร่อยมาก
สีสันสดใสขึ้น
เนาะ
เอานี่ออกมา ไม่ต้องออก เอาออกน่าจะสวยกว่า ไม่ป่องๆ เอ๊ะทำไมไม่เอานี่ปืดปืดปืดออกเลยนะจะมานั่งไขอยู่ทำไม ช่วยเฉยๆ
เพราะว่าร้านเราอร่อยที่สุดในด่านเกวียน ไม่
<laughs>
แน่นอนนะ
ลูกค้าซื้อประจำเลยไหมคะ รสชาติอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย
ต้องบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก น่าจะเด็ดสุดในด่านเกวียนมั้งคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ พวกเด็กนักเรียนมัธยมถามป้าป้าทำไมป้าทำอร่อย ก็ ร้านป้ามันอร่อย
ยุ่งอยู่นะคะ
ก็น้ำแข็งก็วันละ6 ถุงประมาณนี้อ่ะ
น้ำแข็งวันละหกกระสอบ
เออใช่ 5 6 กระสอบ ถ้าลูกค้ามาเราต้องทำเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว
ทำเร็วๆ
อ่า เราต้องเร็วเร็วเร็วเพราะว่า
เพราะว่า อันนี้เหลือเท่านี้
ก็พอได้อยู่ได้กินได้ใช้อยู่ ดีอยู่ ถือว่าดีมากเลยแหละ ดีมากเลย
ถือว่าดีถ้าถามว่าในยุคนี้ยังยอดขายขนาดนี้นะคะในยุคที่คู่แข่งก็เยอะอะไรก็เยอะ
ใช่ จ้ะ
มันถือว่าโอ้ขายดีเลยล่ะค่ะ <chuckles>
ก็ดูยอดสั่งของมาไหม ดูมาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ดูยอดสั่งของเราก็พอได้อยู่ใช่ไหม
โอ้ก็ยังถือว่าอยู่ระดับต้นๆของสาขาทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ
อ๋อ
ยังอยู่ในกลุ่มสาขาที่ยอดขาย ดีสุด
เห็นเขาจะมีส่วนลดส่วนอะไรให้ประจำอยู่
<chuckles>
มีส่วนลดมี
มีสะสมแต้ม
ใช่
ลดบ่อย ดึงเยอะไปปะ
ก็ถือว่าเราคนมีอายุแล้วไปทำงานโรงงานไม่ได้เนาะได้วันละ2-3 พันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
โอ้ <chuckles> วันละ2-3 พันนี่เยอะอยู่นะคะ <laughs> พอได้อยู่
อ๋อ ก็พอได้ ส่งพอได้ส่งลูกเรียนน่ะ เรามีอาชีพเนาะ
ก็เป็นอาชีพหลักอาชีพหนึ่งไปเลยเนาะ
ใช่
คนเองคนยังทำงาน ยังโชคดีว่าได้งานทำดีก็ได้ยึดหลักมาเลยเหมือนกันเป็น10 ปี
ใช่ ถ้า60 ปี เรา60 ปีก็จะ พอทำไหวอยู่หรอกเนาะ อีก2-3 ปี
อะไรนะคะ
อีก2-3 ปีเราก็น่าจะทำไหวหรอก
โอ้
60 ปี <chuckles> 60 ปี
ไว้ค่ะ <laughs> กี่ กี่ปีนะคะ <laughs> อีก2-3 ปี โอ้
2-3 ปี60 ปีเราก็น่าจะได้อยู่
โอ้ย นี่จะถึงแล้วเหรอคะจะ
จะถึงแล้ว
โอ้
ตอนนี้ห้า
ขายยังขายได้สบายสบายอยู่ค่ะ
ตอนนี้58เนาะ
อืม
ลูกสาวบอกว่าเอออดทนไปก่อนแม่อีก2-3 ปี
<laughs> ยังดูไม่เหมือน58เลยนะคะเนี่ย <laughs>
อีก 2-3 ปีนะแม่นะ
เดี๋ยวพี่ถาชงนมเย็นกับชาเขียวให้ฝนหน่อย
ได้ได้
ค่ะใส่ถุง
นมชมพูเนาะ
ค่ะ
เขียวเนาะชาเขียวหวานไหมคะ
หวานนะ
หวานไหมลูก
หวาน
นี่ก็ลูกค้าประจำอีกคนหนึ่ง
นี่ก็ลูกค้าประจำอีกคนนึง กินมากี่ปีแล้วคะพี่
โอ้โห ตั้งแต่แกเปิดนั่นละวะ
โอ้ตั้งแต่กินตั้งแต่เปิดเลย
กี่ปีแล้ว
10 ปี รสชาติเป็นไงบ้างคะสาขานี้
ก็อร่อย
อร่อย
เข้มข้นดี
มาแบบแน่นๆเลยเนาะ สั่งแบบไหนแกก็ทำให้ได้ทำถูกใจเลย ลูกค้าก็น่ารักลูกค้าก็น่ารักกินกันนานๆ นี่ปกติสั่งรสชาติไหนคะกาแฟ
หวานมัน
หวานมัน
แถมให้ด้วยวันนี้ใจดี
โอ้โห ปริบทุกแก้วเลยจริงๆ
<laughs> ให้ล้นไม่ล้นไม่ขายเนาะ วันนี้ลูกค้าจะช้าหน่อยเพราะว่าเขาไปทำบุญกันเนาะ เนี่ย แฟนชายเขามัด
<laughs> ทางเยอะมาก
อย่างโป่ง
คนสอนยังมัดสู้คนขายจริงทุกวันไม่ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอเงินทอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถูกเองอยู่แล้ว
ของใช้ของสอยก็มีแค่นี้แหละเราก็เป็นร้านเล็กๆเนาะมันไม่ใช่ ร้านใหญ่โตที่จะทำหลายคนเนาะก็มีคนเดียวทำคนเดียว
อู้ถ้าทำคนเดียวระดับนี้เอา100ถุงอยู่ก็ต้องหุงอย่างเดียวแล้วล่ะค่ะถ้าฝากด้วยเมนูใหม่ด้วยมันก็หลายอย่างไม่ทัน
ก็ ลองคิดอยู่ว่าจะเอามาช่วงหน้าหนาว
อืม
แล้วก็ดูสิ